บางหันนี่มันออกหกเอี่ยวเอี่ยว
อืม
เสียงแบบนี้แหละที่เต็งสามลงหกเอี่ยวนี่ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกันไว้ก่อนเลย
หกสองให้หน่อย
อย่าออกสิบเอ็ดก็แล้วกัน
ไปซื้อมันมันสิกัน
ไปบอกหามันมันสิมา
อย่าออกหกสี่เอี่ยวนะ มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่ห้าหกสองเอี่ยวสี่ห้าหกเต็งนี่
นี่นี่เอาอีกเอาอีกอืม
เอาไปให้มันมันหก
เอาเลยดิ
เอาและบ่พอสนะเปิดข่อยเอาอหยังไงฮะตำสองกับตำสาม
ตำสองตำสามสองเอียวตำเต็งตำ
สี่ห้าหกตายแน่ๆเลยข่อย
สามมาก่อนหมู่เลย
สอง
ห้าได้รุ่นตัวสุดท้าย
สอง สอง
ตั้งตั้งหนาหกแล้วสี
เดียว
สี่
่สเตทกลาง
อ้าอย่ามันออกสี่
สามสี่
เอาละบ่เสีย
ห้าหก
ห้า
บัดนี้บ่เสียเงินบ่เสีย
โอ้
อย่าออกสี่
เงิน
ค่อยเสียตัวนี้
ห้าหกสิตาย
ก็ได้สี่หายเสียสี่หา
คนเสียตังค์นอนรอ
นอนดอกก็ได้
ไม่เยอะหรอก
รอไม่ได้ตัวนี้เจ้าจ่ายไม่เยอะ
อืม อืม
เจ๊ไม่งง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามยังไม่งง
เอาเสื้อค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรียบร้อย
โอเค
เออเอ็นสามกับหาเลยไหม
สามก็หากันเลยรุ่น
อืม เอียวมาสองมาก็เสียเงิน
อืม
หกตัวถึงจะได้
อืม
เต็มเต็มเลยแล้ว
พรุ่งนี้จะฝากเงินซื้อโอวัลตินดีที่กาแฟมา
หึได้เถอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปเปลี่ยน เช็คเลย
ห้าสองเอียวหุ่นดิ
อ่านี่ลูกขยันแท้
แรงมีผู้ใดไปหาปนอ
มีคนมาหาบ่น้อจะก็ลงเฟซไปติ
บ่มีดอก
พักนี้คนรับห่างหาย โอ้เสียดายของเนาะบ่ได้
หกบ่
โอ้ยของ
ปิดเลย
มีหรอกวะ
ค่อยยิ่งแตกจน ลูกชายโยน
ต่ำสาม
เปลี่ยนดังๆมันซะ
ต่ำสี่อันนั้นมาเต็งต่ำเนี่ย
มีอยู่วีโว
เต็งต่ำให้หน่อยเจ๊
เจ๊เอามาเต็งต่ำเออ พอ
พอ
ขันบ่มีหารก็สิมาต่ำรถ
นึกว่าสิบ่กินข้าวบ่มีแน่
บ้า
หิวปานนี้เด้
อืม
สองแล้วนะ
บ่มีแน่
สองสองเมตรแล้วหามาหามาจุดนึงเออ
เอาบัดนี้ยังได้ก็ตำ น่าได้หมดได้หมดได้หมด
ได้ตัวกัน
อ้าวก็ไม่ได้อะไรเลยตัวนี้
อืม
ได้ตัวกันนี่หว่า
ทำไมต้องเป็นแบบนี้
ได้เต็งต่ำ
โอ้นั่งเล่นก็แล้วนอนเล่นก็แล้ว
ฉันไม่
เต็ง
ก็ยังไม่ถูก
ได้บอก
เต็งต่ำกับเต็งห้านี่
อยู่
ฉันไม่ได้บอกให้เป็นแบบนี้ทำไมมันเป็น
หว่า ลูกขยัน
นอนเล่นก็ยังไม่ได้ตังค์นั่งเล่นก็ยังไม่ได้
อืม
อุ้ยหาสองเจ้าติ
ตังค์
อืม
เอ้าอย่าหลงกันเด้อ
หาสองข่อย
เอาบ่แม่นหาสองข่อยติข่อยลงหาสองกับหาสี่บ่แม่นหม้องหัน
บอของข่อย บอ
เอาไป
หาสองของข่อยข่อยลงแตะกอนเจ้า
เอาไป เอาไปเต็งต่ำ
โอ้ยแม่นอยู่ติ
แม่น
กอกล้อง
ก่อเลย
เอาตี้เอาตี้
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
พนันเลยซื้อ
ข่อยลงหาสี่กับหาสาม
เจ้าเสียเบียร์
นี่
หม้องหัน
ข่อยเด้
เต็งห้า
เต็งห้า
แล้วถ้าคนไหนผิดนี้ต้องเสียค่าประกอกล้องเด้อ
ข่อยบอกอะไรแล้วข่อยเบียร์คนเดียว
เต็งห้า
จื่อ จื่อบ่ได้ข่อยข่อยลงหาสามกับหาสี่ติหม้องหันเนี่ยว่าข่อยลงหาสองข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แต่เก่าข่อยก็จั่งลงหาสอง
เก้าสิบ
ไปลงกวนเจ้าเนาะ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่
ข่อยก็ดีใจว่าข่อยเห็นข่อยรุ่นหากับสอง
สองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
โอ้
เอาข่อยบอกอะไรดอกข่อยเอาเบียร์คนเดียว
โอ้โหคนสวยเอาแต่เบียร์อืมคนสวยทำไมกินแต่เบียร์
เขาว่าเขาเอิ้นว่าแก้ความดัน
เกี่ยวความดัน
อืมไม่กินหลาย
ดันสูงหรือดันต่ำอะ
หาลูกขยัน
กินหลายมันกินกินกินหน่อยเป็นยากินหลายเป็นบ้า
ตอนนั้นเขาบอกว่าคันอยากอ้วนให้ไปกินเบียร์มื้อละกระป๋องโอ้ยเมาทุกวันสิบมื้อไหลไปสั่งบ่ขึ้นบ่กีบเมาหี
อ๋อ
หกเอามากันนะ
แม่มันเมื่อย
หกมา
เจ้ากินมื้อละสามขวดจั่งสิอ้วน
ตามข่อยก็ตายเด้อเท่านั้นแหละเมื่อย
ไม่ต้องได้ทำอะไรกันเลย
เออบ่ต้องทำอะไรเลยเมื่อย
อ่ะเปิดโบมีเอียวแล้วนะใส่ตำสามเลยห้าสามสองนี่มีเอียวอีหลีวะ
มีเอี่ยวแต่มันไม่ต่ำ
มีเอีย
เต็งหก
อืมเต็งหกเท่าไหร่
อู้หนีไปทำไมเนี่ยหกห้าหกสูง
มื้อหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม เต็งห้าไป
เจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปเลยเต็งห้าของข่อย มีตัวอะไรอีก
แปดร้อย
นั่นแหละ หกหกสาม
บ่มีหกสามบ่ถึกตำเอียว
กระถามมามีตัวใดเนอกกระถามข่อยก็ตอบตัวดอก
บ่ว่าตัวใดถึกสุดดอก
อ๋อ
หกสามข่อยเอาไปอยู่แต่ว่ามันบ่ถึก
เอา
นั่นแน่เต็งหาอีกคือเก่าลูกขยัน ไม่เต็งไม่ได้แล้ว เพราะว่าหา
หาซองคอยเด้อหาซองคอย
เนี่ย
ลงบ่สิลงคนละสามใบ
บอ
ได้หาตำมันดิ
ห้าสามใส่สามสองอยู่บ่วะ
ใส่หาตำอืมเปิดเจ้า
อ่ะเบิ่งนะตานี้ตานี้ว่ามีตัวยักษ์เลยวะหาเอี้ยวสองนั่น ลงก่อนข่อยอีกแล้ว
ใส่ ข่อยบอกให้เจ้าใส่หาตำเจ้าก็บ่ลงถึงเบิดเจ้
หาต่ำถือว่าตัวนี่
ถึงเบิดยังวะ
ทำไมต้องร้องกัน
ว่ามีตัวยักษ์ยังวะ
นึกว่าฉันได้กินสนุกเด้
ข่อยบอกให้เราใส่หาตำเราบ่ลงเลยวะ
ไม่ถูกแต่ฉันนี่แหละ
ได้ยินเสียงร้องนึกว่าฉันได้กินหมด
ไม่ถูกแต่ฉันนี่แหละ
ทำไมไม่ถูกกับเขาว่า
เออต่ำแต่ต่ำไม่ถูกเขา
ลูกขยัน
เราหาตำหันนะวะบ่เสียเก้าหมื่นนะวะแสนหนึ่งพอดีโอ้ยได้แสนหนึ่งตอนนี้
โอ้ยถือแต่เต็งหาเลยข่อย
เอาแม่
หก
เพิ่นลงรัดข่อยเบิดก่อน
เก้าสิบแม่นเบิดบ่นี่
บอกให้ลงบ่ลงแมน
โอ้
เก้าหมื่น
จ่ายหลายจังเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามือยังมาเอาเงิน เงินเบิดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า
เก้าสิบ
เก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสาม
เก้าสิบดอกครบแล้วเอายังไรอ่ะ
เอาสิ
เก้าหมื่นเอาละบ่อะไรดอก
บ้านนักไปเลยดิ
อืม
เฮ้ย
มาจ่ายให้ทางนี้นี่มา
ว่าสิจ่ายแสนหนึ่งก็บ่เอาว่ะ
บอแล้วเอฟซีสิได้
คือตอนน่ะฉันไม่ได้ตั้งใจปิดเอง
หาลูกขยัน ถึงห้าถึงตั้มบ่
อืม
ถึงห้า
หาสามสอง
อ่าเอี้ยว ลูกขยันหาเอียวห้าสองเอี่ยวเนาะอ่าสามสองปินเลยอืมอยู่นี่เบิดเลย เบิ้ง
อืมเบิ่งอย่างนี้แหละแต่ให้เปิดเลยนะ
เอา
โอ้หกสามสอง
ถึงสามสองเอาจับสองใบ
เต็งสาม
โอ้สามสองสองใบ
ติงสาม
เต็งสามคนนี้เอาไปเลย
อืมเห็น
เรียบร้อย
มาจังสี่วะ
ไปจังสี่ก็กินจ่อย
คือว่ามาโดยหาสามสอง
อืม
ข่อย ยังจะได้ถือห้าสามห้าสองเต็งหาอยู่ เสียอันต่ำสามก็สร้างมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
โอ
เก้าสิบไป้
ย เสียสามสองอีกสองใบที่ของใบ
ของเพื่อน
ค่อย
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืมข่อยอยากให้มันถึงหาสามสองคนเดียว
อืม เนาะไม่ได้หาสามกับติงหาเราติงหากับติงต่ำ
มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใส่แต่ตัวเก่านี่
อืมติงหก
เต็งหกเอามาอ่าถึงสองหกเอียวบ่
อืม
หาเอียวคันบ่หาสามสองก็หาสองเอียว
เดี๋ยวหกหาเอียว หก
เบิ่งเด้อบัดเด้อ
หกสี่เอียว
หก
อืมตัว
โอ้ยหกกับห้าเหลือตัวเดียวสองเอา
หกหาเอียว
หกห้าสอง
เป็นหยังก้อย <laughs> ยังตึกต่อกัน
เอาก็ใส่หาสิเอาเอาก็ใส่สอง
เออหกมาสอง
เอาไปไหม
ห้าใคร
เอามานี่ หาของข่อยละหมื่นหนึ่งบ่เจ้าไปเลยก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลูกขยัน
เอาไป
มาอืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
อืม
แทงไม่ถูกก็ง่วงนอนแล้วเด้
เอาถูกสิ เธอไม่ตามใคร แล้วก็ไม่ให้ตามใคร ไม่มีใครตามอีกจุกอีก โอ้ยขนม
ขออนุญาตเต็งหกแล้วตาเนี่ย
ซื้อไปให้มันกินมื้อเช้านี่
เลือกมาให้
บอกมันกินอยู่คำเดียว
อืม
นี่ดิมันบอกว่ากลืนไม่ลง
อ๋อแผ่น
แพนเค้ก
กลืนไม่ลงแม่มันนะ
สี่ต่ำ
เขามันบ่กินได้ช่วยยังมื้อเช้า
สาม เต็งต่ำเอาไว้นี่ละเอาไว้นี่ละเอาไว้นี่ละ
เอานมไม่กินก็บ่กิน กินน้ำไปต้องกึก
ตุ่มทุนสั่งบะหมี่รักเดียว
เจ๊
นะ
หมดนี้
หมดได้แล้ว
สามนี่อยู่เหมือนเดิมนะ
อืม
เนี่ย ตัวเต็งเต็งหกอันนี้ต้นยาวหกสามสองถ้าเหลือจากหกสามสองไหลไปอยู่หกสูง
โอเค เต็งเต็งหกหกสามสองเหลือใส่หกสูง
อืม
แมน
โอเค
เบิ่งกันนะหกสามสองตัวเก่าบ่
มันเหลือยี่สิบใบอยู่นะหกสูง
หกสามสองเดี๋ยวตัวเก่าบ่
บ่มี มีแต่หากับสอง
สี่
สองสอง
สี่ เฮ้ยเฮ้ย
สอง
ตั้งนา
สี่
สอง
หกเอาละเรียบร้อย
ตั้งหนาดำซองเลย
ยังมีสองอีก
เรียบร้อย
เดี๋ยวจะหกสูงละยี่สิบใบนะนั่นละยี่สิบใบ
นับเบิ่งดู
สี่สิบ
ถือหกกับสี่ข่อยแล้วอ่ะ
อันนี้สันกินเนาะ
กินรถสันไปเอาไว้
เออ ฉันเอาไปเลย
หนึ่งสองสาม
อืม
สี่สิบใบ
สี่ห้า หกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กินไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นั่นแหละตัวที่เหลือ
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยี่สิบไปก็ เอาขึ้นแปดไป
สิบแปด
สามหมื่นหก
ใช่แล้ว
อย่ารีบ
สามหมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ก็ตอนหาเรากินแล้ว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ประดันว่าแต่อันที่โหออกไปก็ได้
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เหลือเมื่อเช้านี้ด้วย
เก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอา
หกสูงใคร
เอออย่ามา
ไป
อ๋อหกสูงนี่
ถาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ของสันหมดแล้วนี่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ฉันไม่ได้ฉันจะฉันข้าว
โอ้เสียคักเสียแน่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
หก
เรียบร้อย
มา
สูง อันนี้ยี่สิบใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบป้าหกสูงสิบใบ
ตาสุดท้ายหรือเปล่านี่ฉันจะนอน
สองอีกสอง
ใครอยากได้แทงกันนะสองเปิดนี่ฉันจะไม่ให้ใครถูก
อืม
เด้อ นะกินหยังสุกแซ่บ
หมู
เปิดบ่ต้องสังเกตแต่หุ่นดอกมึงเรากินหยังเรากินแต่แซ่บแต่แซ่บเด้อเนาะ
ข้อยสิกินข้าวก็บ่แซ่บจ่อยก็จ่อยแถมมาตาบอดอีก
จ้าบ่
มีแต่แนวกรรมเวรถือได้ก็บ่ถือเบิดหัวเบิ่นหางอยู่หัวตั้งเถอะอยู่ก็บ่ถือมาถือตานี่แหละ
บ่ต่างเถอะ
เนาะหัวนี่นะตั้งอยู่ถึงมันมาถือหน้าผากถือหยังก็ได้ลงมาจากคุ้มตานี่เงือตาย
ยี่สิบไปเนาะสามที่หาเจ้าเนาะ
แม่น
อืมเต็งสามเนาะเปิด
เปิดติเจ้า เจ้าอยากเจ้าจองเปิดเอาเจ้าอยากได้หยัง
โอ้
หก
สี่ห้าหก
โอ้ ยหกกับเอียวบาทนี้สี่มาได้อบาทนี้ เอาละเต็มคอยละบาทนี้หกเอียวหาหกสูงอย่าไปจับก้อนหมู
หกห้าเอี่ยววะ
อืม
อืมบ้ามันเสียออกเสียให้มันออกสี่ห้าหกเลย
หน่วยเบิดแล้วเจ้า
ว่าเจ้าเต็มเครื่องแล้ว
สามแสนอยู่บ่เนาะตานี่
อะไรอย่างวะคนก็มาแทกสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ของสันของสัน
บ่ได้ยากเด้อ
เก้าสิบ
เอามาพี่บอกยังบอกบอกแล้วยังมาของสัน
หนึ่งสองสามสี่
ถูกหวยก็ไม่ถูกเหรอ
เอามาพี่
อืมไม่ถูก
หวย
ไม่สามสี่ห้า
อ้าวไม่ถูกก็กินข้าวเหนียวนี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม ไม่ถูกดีแล้วที่ไม่ยักด้วย
ไม่ถูกดีแหละไม่ต้องไปเสียเงินไปยากค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
สามร้อยเก้าสิบเก้าตัวนี้ผ้าคลุมรถ
ห้าหกเจ็ด
ไปซื้อผ้าคลุมรถไว้กันหน้าวะฝนตกละต้องให้มันนี่เดี๋ยวมันสิเป็นหวัดรถสิเป็นหวัด
เบิ่งเนี่ย
สามร้อยเก้าสิบเก้า
มันคือกันเนี่ยนะกับตัวนี่
เห็นในบ้านไหมพาคุมรถอ่ะ
ฮะ
ผู้บ่าวคอยอยากได้หลาย พอได้มาแล้วกองเอาเงาะอยู่
เปิดโต๊ะเปิดโต๊ะกระตากฝนลัง
อยู่บ้านข้อย
ตั้งล่างมัน
บ้านมีต้นไม้หลายแหม
แม่นอยู่ดอก
กองเอาเงาะอยู่
ใบไม้เต็ม
เตรียมลังเตรียมท้ายรถนั่นแหล้ว
โว้ย
มันจะสิมาได้สิกลางอีหยังจักหลายคันมันจะสิใจตัวใดเนี่ย
มีแต่ต้นบักกะทินแหม
บาง
ใบน้อยๆอืม
ใบน้อยๆบัดเทื่อนี้เต็มรถเบิด
ไม่สั่งก็โจมจมจมอยู่นั่นน่ะพอสั่งไหมกองอันเนี้ยอยู่ที่โซฟาน่ะ
มื้อเช้านี่ก่อนสิมาก็เซ็ต
พื้นเท่าไหร่
เซ็ตรถว่าซั่น
อืม
ใบน้อยน้อย
ค่าประกันนั่นแหละสามร้อย
ส่วนสิออกได้เลย
ใครใครแน่แต่ฝนมาตกสะไอ้ขี่มาตามหนทางรถตกฝนตกสะไอ้พอดีมันออกให้
คุมเทียเดียว
อันนี้
หาเอียว
บอนบานเพลงอยู่ใหม่ๆใบกระถินได้มีแต่ใบกระถิน
หาเอียว
บ้านร่มรื่นเนาะ
มันรวมดื่น
นี่นี่เอาไปให้เบิดเอาอีก
เอามันตีลังกาเต็งหกใส่นะ
มือนี้ไฟ มือนี้วันดีลมมาแห้งก็กระถินฟังแล้วมันโงยลงมา อ่ารู้นะ
อืมตำเอียวอันตรายตาเลยตานี่มักเอียวอยู่เด้เอาหาสองนี่ใส่หกเอียวนี่ อันตรายละหกเอียว อันใดเอียวอยู่วะอืมถ้าตำสองเนี่ยเอาตำสองนี่
นี่เด้ สิบสองใบ
หกห้าเอียว เท่าไหร่เนี่ย
สิบสอง
สิบสองทำนั่นล่ะ
ตัวมาเจ๊
เปิดรถ ฉีดยา
ทำไมต้องฉีดยา
หกหาเอียว
เป็นเป็นหวัด
เรียบร้อย
หกห้าสอง
หกหาสอง บอกให้เอาไปให้เบิร์ด
นี่เด้
นี่หกห้าสองแม่นบ่
หกหาเอียว ยกขึ้นอีหลีวะ
ของของของเจ้าสิบใบแม่นบ่เจ้าสองไม่ข่อยหกพัน
แมน ใช่ล่ะ
เจ้าหาสองค่อยไป
โอ้ข่อยเสียนี่ โอ้ดีเด้
อืม
หกหาของไผ
ค่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกสิบหกเต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งหก
เอามาของข่อยน่ะ
อืมจักใบหนึ่ง
สิบสี่ใบเนาะคันเพิ่นว่าสิบสองข่อยเติมอีกสองใบ
สอง สาม
อืม
สี่
สี่
ห้าหกเจ็ดสิบสี่ใบ
สิบสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม
สิบสี่เป็นยี่สิบแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกข่อยสองหกพันพันแม่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
ไป
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่เปิดสุดท้ายเด้อ
อืม
เปิดสุดท้ายสิเอาเงินคืนติสิเอา
มาดู
อันนี้ติ
ก็ได้เอาเอา
เอาเอาเอาพ่อกับพ่อ
เพิ่นสิหาค่ารถคืน
อืมบางนึงกับซ้ำปอกต้องมา
เอามา
ต่อต่อให้แกหน่อย
กินได้ไหม
บอกแล้วแต่มึง
เออเจียว
เสียหน่อยๆนึง
อืม
เจียวว่าจักหน้อยแน่ว่าซั่นจัดไป <laughs> เต็งหก
จัดไป
เต็งหกโต๊ดหกสูง เอาไหมหกสูงถึงหกนี่ใครอยากได้
บ่ให้เจ้าให้เจ้ายักให้บ่ยักให้ตอนนี้เขาจะเป็นคนหูบ่ดี
ให้เจ้ายากจังไดข่อยลงข่อยเป็นคนลง
มันยักทางนี้ไหมของข่อยของข่อยลงสิบเอ็ดใบเอาขึ้นมาใบหนึ่งมันเกิน
อ๋อ โอเค เอาเต็งต่ำสามหน่อยหนึ่งสองสาม
สองสามไหม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ทีนี้มันปวดหัวมันบ่เหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกาย
สี่ห้าหก
โลกนี้ไม่น่าอยู่บุญวะ
สามสอง
มันจะดาวอังคาร
อืมเอาซ้ำเลยล่ะ เอาไหม
อืมอย่ามายุ
เอาบ่
บ่
บ่เอาเปิดเด้อ
เรียบร้อย
ตอนนี้สิเอาเน้นๆ
เรียบร้อย สอง
สาม
สอง
สาม
ห้าบ่มีคนถือ
เรียบร้อยขอค่าน้ำมันเลย
โอ้ย
ตำกับบ่ได้บ่
ค่าน้ำมันสัน
เต็งสามต่ำสามสองสามจ้าสามอยู่ใส
เรียบร้อย
เจ้เอาอีหลีว่ะ เอาเงินคืนอีหลี
เอาอีแล้ว